เงินสมทบ60เดือนสุดท้ายเฉลี่ย12,185บาทจะได้รับเงินบำนาญจากประกันสังคมต่อเดือนเท่าไหร่ครับเงินกรณีชลาภาพนะครับเริ่มมีการเก็บเงินสมทบตั้งแต่วันที่3สันวาคม2541เป็นต้นไปนะครับก่อนหน้านั้นสำนักง,งานประกันสังคมไม่ได้มีการเรียกเก็บในส่วนของเงินกรณีชลาภาพแต่อย่างใดนะครับ ดังนั้นผู้มีสิทธิ์รับกรณีชราภาพต้องมีการนำส่งเงินสมทบตั้งแต่วันที่31สธสันวาคม2541เป็นต้นไปนะครับ66ลบ42นะครับก็24ปี เงินบํานาญชราภาพนะครับจะได้รับก็ต่อเมื่อจ่ายเงินสมทบครบ180เดือนนะครับแล้วก็อายุ55ปีนะครับสิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตนก็จะได้รับเงินบํานาญชราภาพรอยละ2 0ของค่าเฉลี่ย60เดือนสุดท้ายที่ใช้เป็นฐานในการคํานวณเงินสมทบก่อนความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลงถ้าจ่ายเงินสมทบมากกว่า180เดือนให้ปรับเพิ่มอัตราเงินบํานาญชราภาพขึ้นอีกร้อยละ1.5 ต่อระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบครบทุก12เดือนยิ่งจ่ายมากยิ่งได้รับบำนาญที่มากขึ้นด้วยนั่นเองเดี๋ยวไปดูตัวอย่างกันครับตัวอย่างที่1ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา35ปีจำนวน60เดือนสุดท้ายเฉลี่ย12,185บาทส่วนเกินจาก180เดือนคิดดังนี้นะครับ35ปีลบ15เท่ากับ20ปีส่วนเกินสูตรคำนวณ1.5คูณ20เท่ากับ30%ที่จะได้เพิ่ม 20%เดิมบวก30%ที่จะได้เพิ่มเป็น50% 50%ของ1 2ึ่งบาทเท่ากับเงินบำนาญที่คุณจะได้รับต่อเดือน6,093บาทตัวอย่างที่2ส,ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา30ปีจำนวน60เดือนสุดท้ายเฉลีย่ย 12, 12,185บาทส่วนเกินจาก180ยดิเดือนคิดดังนี้นะครับ30ปีลบ15เท่ากับส5ปีส่วนเกิน สูคคำนวณ1.5คูณ15เท่ากับ22.5ที่จะได้เพิ่ม20เดิมบก22.5ที่จะได้เพิ่มนะครับเป็น42.5 42.5ของ12,185บาทนะครับเท่ากับเงินบำนาญที่คุณจะได้รับคือ5,179บาทนะครับได้รับต่อเดือนทุกๆเดือนไปเลยตัวอย่างที่3ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา 25ปีจำนวน60เดือนสุดท้ายเฉลี่ย12,185บาทส่วนเกินจาก180เดือนคิดดังนี้นะครับ25ปีรบ15เท่ากับ10ปีส่วนเกินสุดคำนวณ1.5คูณ10เท่ากับ15%ที่จะได้เพิ่ม20%เดิมบวก15%ที่จะได้เพิ่มเป็น35%นะครับ35%ของ12,185บาทนะครับเท่ากับเงินบำนาญที่คุณจะได้รับคือ4,200 65บาทนะครับได้รับต่อเดือนทุกๆเดือนไปเลยตัวอย่างที่4นะครับส่งเงินสมทบประกันสังคมมา20ปีจำนวน60เดือนสุดท้ายเฉลี่ย12,185บาทส่วนเกินจาก180เดือนคิดอย่างนี้นะครับ20ปีลบ15เท่ากับ10เท่ากับ5ปีส่วนเกินสูตรคำนวณ1.5คูณ5เท่ากับ7.5ที่จะได้เพิ่ม 20%เดิมบวก7.5%ที่จะได้เพิ่มเป็น27.5% 27.5%ของ12,185บาทเท่ากับเงินบำนาญที่คุณจะได้รับคือ3,351บาทนะครับตัวอย่างที่5นะครับส่งเงินสมทบประกันสังคมมา15ปีจํานวน60เดือนสุดท้ายเฉลี่ย12,185บาท 20%ของ12,185บาทเท่ากับเงินบำนาญที่คุณจะได้รับคือ2,437บาทนะครับได้รับต่อเดือนทุกๆเดือนไปเลยตารางนี้นะครับในกรณีส่งประกันสังคมจำนวนปีอื่นๆนะครับที่ไม่ได้คำนวณให้ดูในสไลด์ก่อนหน้านี้นะครับเราก็สามารถที่จะดูจากตารางนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ลองคำนวณดูนะลองไปคำนวณดู กันได้เลยนะอย่างเช่นทรง34ปีได้5,910บาททรง33ปีได้เงินบํานาญ5,727บาททรง32ปีได้เงินบํานาญ5,544บาททรง31ปีได้เงินบํานาญ5,361บาททรง29ปีได้เงินบํานาญ4,996บาททรง28ปีได้เงินบํานาญ4,813บาททรง27ปีได้เงินบํานาญ4,630บาททรง26ปีได้เงินบํานาญ4,448บาท ส่ง24ปีได้รับเงินบำนาญ4,082บาทส่ง23ปีได้รับเงินบำนาญ3,899บาทส่ง22ปีได้รับเงินบำนาญ3,716บาทส่ง21ปีได้รับเงินบำนาญ3,534บาทส่ง19ปีได้เงินได้รับเงินบำนาญ3,100 68บาททรง18ปีได้รับเงินบำนาญ2,985บาทท่ง17ปีได้รับเงินบำนาญ2,803บาททรง16ปีได้รับเงินบำนาญ2,620บาทนะครับประมาณนี้นะก่อนจากกันนะครับผู้ประกันตนทุกท่านนะครับทราบหรือไม่ว่าผู้ประกันตนทุกท่านสามารถเข้าไปเช็คข้อมูลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลการนำส่งเงินสมทบหรือการตรวจสอบสิทธิ์การรักษานะครับว่าอยู่โรงพยาบาลไหนอยู่สถานพยาบาลไหนหรือการขอเปลี่ยนสถา,านพยาบาลประวัติสิทธิที่ประโยชน์ทดแทนคำนวณเงินสงเคราะห์ฉลาภาพประวัติการทำธุรกรรมผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับตรวจสอบข้อมูลใบเสร็จอิเล็กทรอนิกส์หรือการแจ้งประสบอันตรายเนื่องจากการทำงานนะครับและระบบ ทันตแพทย์ผ่านเว็บไซต์ www.sso.go.ts นะครับสามารถที่จะเข้าไปได้เลยนะและใครไม่รู้ว่าเราส่งงวดนะครับส่งงวดมากี่งวดส่งเงินสมทบมากี่งวดก็สามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับเนี่ยสามารถเข้าไปดูรายละเอียดนะครับในส่วนของการคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพนะครับเข้าไปดูว่ามีการนำสกนะครับมาตา3า33ส่ง งวดละเท่าไรส่งเงินสมทบเท่าไรนะครับเข้าไปดูได้เลยแล้วก็บัาเน็ตตอนนี้นะครับมันเท่าไหร่ส่วนของนายจ้างเป็นอย่างไรส่วนของลูกจ้างเป็นอย่างไรนะครับหรือเข้าไปดูประวัติการใช้ประโยชน์ทดแทนไม่ว่าจะเป็นกรณีว่างงานเจ็บป่วยหรือทันตกรรมก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับว่ามีการรับเงินกรณีว่างงานแล้วหรืออย่างวันไหนเมื่อไหร่รับกี่ครั้งแล้วนะครับ นะก็สามารถทําได้เพราะนั้นประโยชน์พวกนี้นะครับผู้กันตัวทุกท่านสามารถเข้าไปดูได้เลยนะไปสมัครสมาชิกโดยใช้รหัสบัตรประจำตัวประชาชนของทุกทท่ทานนั่นแหละนะครับแล้วก็เข้าไปดูหรือนะครับสะดวกยิ่งกว่านี้นะครับผ่านแอดไลน์ SSO ไทยสแกน QR code ที่อยู่ทั้งหน้าจอน,นี้ก็สามารถที่จะแอดไลน์เข้าไปเช็คได้เหมือนกันนะเข้าไปเช็คสิทธิ์ครบจบในที่เดียวผ่าน แอดไลน์ line, นะครับของปากกาสังคมนะ เช็คเงินสมทบชลาภาพเหมือนกันเงินสมทบผู้ประกันตนประวัติการเปลี่ยนโรงพยาบาลการแจ้งเปลี่ยโรงพยาบาลการเบิกสิทธทิประโยชน์อื่นๆหรือจะไปดูสิทธิทประโยชน์มาตรา 33, 333940วิธีการสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา39มาตรา40การเบิกสิทธิประโยชน์ช่องทางการชําระเงินสมทบหรืองานทะเบียนและเงินสมทบมาตรการเร่งด่วอนอื่นๆน,นะครับหน้าจอจะเป็นอย่างนี้นั่นเองนะครับเข้าไปดูได้เลยนะไปดูว่าเงินสมทบคุณเท่าไหร่แล้ว เงินบำนาญชราภาพเท่าไหร่แล้วหรือไปเปลี่ยนโรงพยาบาลเองได้เลยนะครับก่อนจากกัรน,นะฝากกดไลค์กด s u b สไครป์เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับและใครมีเรื่องราวเกี่ยวกับประกันสังคมนะครับสามารถคอมเมนต์สอบถามกันเข้ามาได้คอมเมนต์สอบถามคอมเมนต์แลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับประสบการณ์ของท่านทนะครับคำถามของท่านๆจะเป็นข้อมูลที่สำคัญให้กับผู้ประกันตนคนอื่นๆนะครับได้ รับรู้รับทราบกันนะครับคลิปนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้นะครับขอขอบคุณที่ติดตามกันมาอย่างยาวนานนะครับแล้วก็ติดตามกันทุกๆคลิปเลยนะครับสวัสดีครับ